สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ BStudio Thailand นะครับใน part พิเศษนะครับ part นี้จะมาพูดในเรื่องของการใช้งานคีย์ลัดนะครับ ถ้าใครได้เรียนกับผมมาแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนไปถึง อี พี สิบสอง ถ้าเป็น อี พี สุดท้ายตอนนี้นะครับ หรือคอร์สออนไลน์ หรือว่าจะเป็นคอร์สส่วนตัวก็ตามนะครับ ทุกท่านจะสังเกตว่าเวลาผมสอนผมจะเน้นการใช้งานคีย์ลัดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าการสอนแบบการใช้งานคีย์ลัดนั้นจะทำให้เราเกิด การจดจำที่แม่นยำ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเราจะทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคีย์ลัดที่ผมใช้กันบ่อยๆนะครับ คีย์ลัดที่หนึ่งนะครับจะเป็นคีย์ลัด basic เลยก็คือ Ctrl C Ctrl V นะครับ ก็คือตัว Copy แล้วก็วางนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะ Copy ตัว ตัวตัวใดตัวหนึ่ง สมมุติผม Copy ตัวงานนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ สมมุติจะ Copy เฉพาะ Photoshop ก็ Ctrl C นะครับ แล้ว Paste วางเราก็จะสร้างตัว T ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับอืมโอเค แล้วก็ผมก็จะ paste วางอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ Ctrl C กับ Ctrl V นะครับ โอเค หลังจากนั้นจะเป็น อีกอันนึงนะครับ เริ่มยากขึ้นมาละ ก็จะเป็นในเรื่องของเข้าไปสู่ในหมวดของ Photoshop แล้วครับ ก็คือ Ctrl T Thailand นั่นเองนะครับ Ctrl T Thailand มันคืออะไรก็คือการที่สร้างกรอบขึ้นมากรอบหนึ่ง แล้วเราสามารถที่จะขยายสเกลตัว Object นั้นได้นะครับ ตัวนี้สามารถทำได้แม้กระทั่งทั้งฟอนต์แล้วก็ทั้งรูปภาพนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเรื่องของฟอนต์ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติผมจะ Ctrl T Thailand ของ Photoshop เพื่อที่จะขยายตัวนี้ออกมานะครับ สามารถทำได้สองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือเราจะคุมดำ แล้วก็ปรับตรงๆเขาเลยนะครับ ปรับเป็นไซส์เจ็ดสิบสองนะครับ แต่ถ้ามีอีกหนึ่งรูปแบบเลยที่ผมทำที่ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะ สมมุติผมคลิกที่ layer นอกก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปคลิกที่ layer Photoshop ที่ผมจะต้องการขยายหรือว่าหดนะครับ ผมจะกด Ctrl T นะครับ อ่า อันนี้วิธีที่สองนะครับ แล้วเราสามารถที่จะยืดแล้วก็หดได้เลย นอกจากยืดหดแล้วเราสามารถทำอะไรได้อีก เราสังเกตว่าตัวเมาส์จะเปลี่ยนเป็นลูกศรโค้งแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะหมุนนั่นนั่นเองนะครับ นอกจากฟอนต์แล้วยังสามารถใช้ได้กับตัวของ Object ที่เป็น อย่างนี้ได้นะครับ โลโก้หรือว่ารูปภาพก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปผมสมมุติผมต้องการที่จะทำให้เขาเล็กลง ผมก็หดเข้าไปเล็กลงนะครับ แล้วหลังจากนั้น คีย์ต่อไปนะครับ ที่ถัดจาก Ctrl T ที่ใช้กันเยอะเลยก็คือตัว Enter นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ Enter สมมุติเราไม่ Enter เราจะไปจิ้มตัวคีย์อย่างอื่นนะครับ สมมุติผมจะไปจิ้มอย่างอื่นปุ๊บถือว่าอ่า มันก็จะเป็นการคลายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆ รู้สึกว่าจะเกิดการ Error ทันทีนะครับอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Ctrl T ที่ Photoshop แล้วผมจะขยายเขานะครับ หลังจากนั้นผมขยายแล้วผมพอใจในกับส่วนนี้แล้วผมกด Enter ครับ กด Enter หนึ่งครั้ง ตัวกรอบเขาก็จะหายไปนั่นเองนะครับอ่า ถัดไปนะครับ ถัดไปจะเป็นการกลับมาที่ Layer ตัวฝั่ง Layer นะครับ Layer เราจะ Copy คำว่า Photoshop ออกมาอีกหนึ่งอันทำยังไงนะครับ บางคนก็จะ ใช้เป็นพวกฟังก์ชันต่างๆ ในการ Copy แต่สำหรับผมแล้วจดจำง่ายๆนะครับ สมมุติผมจะ Copy คำว่า Photoshop ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมเพียงแค่กด Ctrl J นะครับ Ctrl J นะครับ กดหนึ่งครั้ง แต่เราต้องไปจิ้มที่ layer ที่เราต้องการจะ Copy นะครับ อันดับที่ หนึ่ง เลย แล้วก็อันดับที่ สอง คือกด Ctrl J นะครับอ่าพอเรากด Ctrl J แล้วมันจะถูก Copy Layer ขึ้นมา แล้วทำไมเราไม่เห็นล่ะทีนี้ทำไมเราไม่เห็น Photoshop ออกมา สอง อันล่ะ เพราะว่า Layer ที่ถูก Copy ขึ้นมา มันจะอยู่ในสเกลตำแหน่งที่อยู่จุดๆนั้นเลย ดังนั้นมันทับกันอยู่ครับอ่าทุกท่านลองกด Ctrl T อันใดอันหนึ่งก็ได้ครับ สมมติผมจะกด Ctrl T ตรง Copy นะครับอ่าให้สร้างกรอบขึ้นมา แล้วผมจะลากลงมานะครับ สังเกตว่าเขาทับกันอยู่นั่นเองนะครับ ส่วน Photoshop ตัวนี้ผมอยากจะเล่นกับเขาได้ไหมเล่นได้นะครับ กดคลิกขวาก็ได้ คลิกขวาไปที่ Flip อ่ากลับด้านนะครับ Flip กลับด้านก็ทำได้นะครับ หรือว่ากลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับอ่าหรือว่ากลับท้าย Flip อันด้านล่าง vertical นะครับอ่า ก็ทำได้นะครับ โอเค พอหลังจากเสร็จสิ้นแล้วอย่าลืมตาม step ก็คือกด Enter นะครับครับ อันนี้คีย์ลัดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Ctrl T กับ Enter นะครับ แล้ว Ctrl J Copy Layer ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราไปเล่นกันที่ตัว Object บ้างล่ะ แล้ว Object สามารถ Ctrl T ได้ไหม ยกตัวอย่าง Object ที่ หนึ่ง ก็คือตัวโลโก้นั่นเองนะครับ ตัวโลโก้อยู่ที่ตำแหน่งฝั่งนี้นะครับอ่าผมจะกด Ctrl T โลโก้ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถยืดได้หดได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้เช่นกันนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็ Enter ให้เขานะครับอ่าส่วน Object ทำได้แล้วทีนี้รูปภาพล่ะ รูปภาพที่เราลากเข้ามาสามารถทำได้บ้างไหมอ่ะ เราไปลองโหลดรูปภาพเข้ามาในโปรแกรม Photoshop นะครับ ยกตัวอย่างผมจะโหลดรูปภาพหนึ่ง เป็นวิวตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าเป็นวิวต้นไม้ผมลากเข้ามาในโปรแกรม Photoshop นะครับ เราสามารถที่จะ Ctrl T เขาได้ไหมอ่ะลองกดเลยครับ Ctrl T ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะตัว layer ถูก สังเกตว่าเป็นอะไรครับ ล็อกไว้อยู่นะครับ ดังนั้นเรากด Copy ขึ้นมาก่อน หรือว่าเราจะปลดล็อกก็ได้ แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่าเราต้อง Copy ขึ้นมาดีกว่าครับ กด Ctrl J อ่า พอ Ctrl J แล้วผมมาจิ้มที่อันล่างอ่าทำยังไงต่อ ผมกด Delete เลยครับทีนี้ ตัวล็อกหายไปเรียบร้อยแล้ว หรือใครจะมาปลดล็อกด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า ทีนี้ผมจะ Ctrl T ตัว Object ที่เป็นรูปภาพบ้างทำได้ไหมครับอ่าทำได้เหมือนกันกด Ctrl G แล้วก็หดให้เขานะครับ พื้นหลังจะเป็นพื้นหลังโปร่งทันทีนะครับอ่าสามารถที่จะปรับแก้ไข หรือเอียงซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับอ่า ผมจะลากรูปที่สองเข้ามานะครับ ลองดูนะครับอ่าพอลากรูปที่สองเข้ามา สักครู่นะครับ คอมจะช้านิดนึง อ่ารูปที่สองเข้ามาแล้วมันจะ Ctrl T ให้เรียบร้อย เราก็ปรับได้เลยนะครับ เนื่องจากมันเป็น Object ที่สองนั่นเอง ผมก็จะปรับนะครับ ปรับเรียบร้อยครับ พอได้สิ่งที่ต้องการแล้วกด Enter ครับอ่า พอ layer ที่สองเรียบร้อย เราลอง layer ที่สามที่สี่ได้เลยนะครับ ทีนี้อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือว่าตัว Ctrl T กับ Enter นี้สามารถทำได้ทั้ง หนึ่ง ฟอนต์ สอง Object สาม ตัวรูปภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Enter ปิดท้ายให้เขาด้วยนะครับ ไม่มิเช่นนั้นเราจะไม่สามารถที่จะทำงานอื่นต่อไปได้ อันนี้พูดในถึงของเวอร์ชันของโปรแกรมที่ ตัวตัวต่ำกว่านี้นะครับ พวก ซี เอส สาม ซี เอส สี่ อะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปการทำงานตัวที่สองที่ผมจะมาสอนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลากนิดนึง ลากตัว background มาสักตัวหนึ่งนะครับ กับคีย์ลัดตัวที่สองนะครับ เข้ามาในโปรแกรมนะครับ โอเค คีย์ลัดตัวที่สองนี่ผมขอกด Ctrl J ก่อนนะครับ แล้วก็กด Delete ด้านล่างทิ้ง คีย์ลัดตัวที่สองนี้จะเป็นคีย์ลัดที่ผมใช้บ่อยในเรื่องของการปรับแสงแบบเร่งด่วนนะครับ ปรับแสงแบบเร่งด่วนนี้ผมจะใช้แค่สองตัว ตัวที่หนึ่งคือ Ctrl L กับตัวที่สองคือ Ctrl B นะครับ B boy นะครับ ใช้แค่สองอันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเริ่มจากที่ Ctrl L ก่อน ตัว Ctrl L นี้ต้องบอกคุณสมบัติก่อนว่าเขาสามารถที่จะปรับ ให้รูปภาพนี้ สว่างแล้วก็เข้มหรือลดความเข้มหรือลดความสว่างได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเลยครับ ลองทำเลยกด Ctrl L ที่รูปภาพ ก่อนที่จะทำเราต้องคลิกที่ Object นั้นก่อนอย่าลืมนะครับ พอ Ctrl L เรียบร้อยแล้วจะสังเกตว่าตัวนี้จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ Output หรือ Input ได้เลย Output ก็คือตัวด้านล่างสามารถที่จะปรับให้เขา มืดหรือว่า ลดหรือว่าความสว่างให้เขาได้นะครับ หรือตัวเวอร์ชันใหม่ที่เป็น Input ตัวนี้สามารถทำกับ สาม ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ หนึ่ง ตำแหน่งที่ สอง ตำแหน่งที่ สาม ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะผลักออกไป ดังนั้นรูปตัวนี้จะเกิดความเข้มแล้วก็ดูแพงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วแล้วฝั่งนี้สามารถขยับได้ไหม ขยับลงมาจะเป็นแบบ ออกแนวสว่างๆนะครับอ่า เนี่ยครับ หรือจะเป็นผลักสมมุติผมผมผมใช้ตัวฝั่งจากนี้ จากด้านขวามาด้านซ้าย มันจะออกเป็นทางแบบสว่างๆเกาหลีเกาหลีนะครับ โอเค แล้วก็ฝั่งด้านตรงกลางก็สามารถที่จะปรับได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะมาก ผมเลยนิยมใช้ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะตัดต่อเรื่องการสลับหน้าคนหรือว่า Object ซ้อน Object หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะทำให้โทนแสงของเขาไปในทิศทางเดียวกันได้นั่นเองนะครับ โอเค พอเราต้องการแล้วเราก็กดโอเคนะครับสำหรับ Ctrl L ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เหลืออีกอันนึงนะครับก็คือ Ctrl B Ctrl B Boy นี้การทำงานของเขาจะเป็นการปรับของโทนสีแม่สีทุกสีเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเฉดได้ สมมุติผมอยากเอาเฉดชมพูก็ได้ เขียวก็ได้ เหลืองก็ได้ ฟ้าก็ได้อะไรเงี้ยครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ กดที่คีย์บอร์ดนะครับ Ctrl B Boy นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะชื่อว่า Color Balance นะครับ สมมุติผมอยากดึงให้ท้องฟ้าเด่นนะครับ ให้เป็นโทนสีฟ้า ผมก็ปรับตัวนี้นะครับ ปรับออกเป็นสีฟ้าอ่าเดี่ยงขึ้นไปเยอะๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักสีฟ้าให้มากขึ้น ก็ผลักไปทางสีบลูนะครับ น้ำเงินนะครับอ่า โอเค กลับไปที่ตัว เดิมก่อนนะครับอ่ากลับไปที่เดิม สมมุติเช่นกันผมอยากได้สีเหลืองทั้งทั้งเซตเลยครับ แม้แต่ท้องฟ้าก็อยากให้ออกเป็นท้องฟ้าออกสีเหลืองด้วยนะครับ ผมก็จะ ผลักตัวสีเหลืองให้ออกเยอะๆนะครับ ดังนั้นสังเกตว่ารูปภาพเขาจะกลายเป็นโทนเหลืองค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วผมอยากให้เหลืองมากกว่านี้ ผมก็ผลักที่ด้านบนนะครับ ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ ลองดูนะครับอ่า ลองดูนะครับ อยากจะผสมสีได้เลยนะครับอ่าเราสามารถผสมสีได้เลย อ่าโอเค พอเราได้สีที่โทนที่เราต้องการแล้วดูว่ามันอาร์ตแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้การทำงาน Ctrl B กับ Ctrl L เราสามารถทำพร้อมๆกันในหนึ่งรูปภาพได้ไหมคำตอบคือได้ครับผม อันนี้เราปรับ Ctrl L ต่อได้เลยนะครับ กด Ctrl L ผมจะปรับให้เขาเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าทำได้ไหมครับ เหมือนตะวันตกดินนะ ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมจะเอาพุทให้เขา มืดลงไปอีกนิดนึงทำได้ไหมครับ ก็ทำได้นะครับ ตอนนี้กลายเป็น กลางคืนแล้วนะครับ ตะวันตกดินแล้ว ตะวันเริ่มตกดินแล้วนะครับ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Ctrl B กับ Ctrl L นะครับ ทีนี้อีกตัว Control หนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย แล้วก็ชอบปิดท้ายมากที่สุดเลยก็คือ ตัว ถ้าเป็นถ้าเป็น สมมุติถ้าเป็น Microsoft Word เราปิดท้ายด้วยอะไรครับ ปิดท้ายด้วยการ Save As ใช่ไหมครับ Save As เพื่อที่จะเอางานนี้ส่งไปปริ้นหรือว่าเอางานนี้ใส่แฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับ แต่ Photoshop ก็คือสิ่งที่เราชอบมากก็คือการ Export นั่นเอง Export ออกไปเป็นรูปภาพ หรือว่าจะ Export ออกไปเป็นไฟล์ที่จะไปแก้ไขความอื่นนั่นเอง คีย์ลัดที่ผมใช้นะครับสำหรับ Export ออกไปอันดับหนึ่งก่อนนะครับ Ctrl Shift Alt แล้วก็ตัว S นะครับ จะได้เป็นหน้าต่าง Save for Web นั่นเอง เพื่อที่จะ Export ออกไปเป็นนามสกุลที่เราต้องการนะครับ ผมจะ Export ออกไปเป็นนามสกุล JPEG กด Save ครับ ผม Save ละ Save ไปที่หน้า Desktop กด Save ดังนั้นรูปนี้ถูกส่งไปยังหน้าจอ Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเหมือนในทักงานหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ รูปภาพปรากฏออกมาแล้วเหมือนกับใน Photoshop ต่อไปเราจะมาดูว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวคีย์ลัดอะไรบ้างนะครับ คีย์ลัดถัดไปนี้กลับไปที่ตัวฟอนต์นะครับ กรณีที่เราจะต้องการแก้ไขสมมติผมจะแก้ไขภาษาไทยตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ คีย์ลัดตัวไหนสามารถทำได้นะครับ คีย์ลัดตัวแก้ไขคือตัว T นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสมมติผมจะแก้ไขภาษาไทยนะครับ ผมไปจิ้มที่ layer ภาษาไทยก่อน แล้วก็เอาเมาส์เลือกที่ตัว T ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะดูแล้วเครื่องมือบางครั้งมัน ผสมปนเปกันเยอะมาก มันค่อนข้างที่จะงงนะครับ เราใช้คีย์ลัดตัว T ได้เลยนะครับ ตัว T Thailand ได้เลยนะครับ สมมติผมไปจิ้มจุดอื่นก่อนนะครับผมจิ้ม move to ก่อนก็ได้ แล้วผมกดตัว T นะครับหลังจากนั้นเมาส์ถูกเปลี่ยนแล้วเราสามารถที่จะ จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้คีย์ลัดง่ายๆตัว T นะครับ ต่อไปผมจะปรับ ผมจะอยากจะโยกเขาหรือขยับเขานอกจาก Ctrl T Thailand ในการขยับแล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เราไม่ต้องกด Ctrl T Thailand นะครับ นั่นก็คือเครื่องมือ Move to นั่นเองก็คือตัวนี้นะครับ Move to ตัวย่อของเขาคือตัว V นั่นเอง V van นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมไปจิ้มที่เครื่องมืออื่นๆก่อนนะครับ ผมจะ move to ตัว B ตัวนี้นะครับโลโก้ของผม ผมกดตัว V นะครับ V van นะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะเลื่อน move to ได้เลย แล้วผมก็สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทางขวามือเลยครับ ที่จะมาจิ้มเลือก layer แล้วก็ กด Ctrl T ให้มันยุ่งยากนะครับ เราแค่กด V นะครับ ปุ่ม V แล้วก็ขยับอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับ อย่างอย่างถัดไปที่ผมใช้นะคือเรื่องของ brush นะครับ หัวแปรงหัวแปรงยางลบ หรือว่าหัวแปรง brush นั่นเอง สมมุติผมเลือก brush ออกมาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วผมเลือก โทษทีครับพอดีมันมันค้างอตอนที่ผมสอนออนไลน์ไว้นะครับ ขออนุญาตปรับหัวแปรงนิดนึงนะครับ อ่า พอเราได้หัวแปรงแล้วส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่หัวแปรงเราจะ สมมติตั้งค่าสีก่อน สมมติผมจะเพ้นให้ดูก่อนนะครับ อ่า นี่หัวแปรงนะครับ พอผมเพ้นอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้คีย์ลัดยังไงล่ะทีนี้ ผมอยากจะเพ้นให้ดูเล็กกว่านี้ ให้หัวมันเล็กกว่านี้ ทำยังไง มีแค่สองคีย์ลัดนะครับ ที่ผมจะปรับนั่นคือลอลิงกับบอใบไม้นั่นเอง ไม่เชื่อทุกท่านลองกดลอลิงหรือบอใบไม้ดูครับ อ่า ถ้าผมกดบอใบไม้ ตัวหัวมันก็จะเล็กใช่ไหมครับ อ่า สมมุติผมกดลอลิง มันก็จะใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมา ถูกไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมา มีจุดสังเกตง่ายๆนะครับ เครื่องมือไหนก็ตามที่เราคลิกออกมาแล้ว เป็นรูปวงกลมอย่างนี้ขึ้นหน้าจอนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะกดลอลิง หรือบอใบไม้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะขยายหรือปรับได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบลัดหรือยางลบ สมมุติยางลบดูนะครับ อ่า ผมลองกดยางลบดู ทำได้ไหม อ่า ยางลบก็ทำได้นะครับ อันนี้ผมจะลบออกนะ อ่า ยางลบก็ยังทำได้นะครับ หรือจะเป็นพวกฟังก์ชันอื่นๆก็สามารถที่จะ ทำ ทำตัวขยายหัวแปรงพวกนี้ได้นะครับ อ่า อย่างตัวนี้ Blend Tool ตัวนี้ก็สามารถที่จะ ปรับขยายหรือว่าย่อได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้คีย์ลัดบอยไม้กับลอลิงนะครับ หรือใครที่ จำไม่ได้ว่า เอ๊ะ มันคือคีย์ลัดอะไรกัน หรือทุกท่านก็ง่ายๆครับ ไปปรับตัวข้างบนนี้ แต่อาจจะยุ่งยากนิดนึง ตัวนี้เขาจะเรียกว่าไซส์นั่นเองนะครับ เราจะปรับเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ได้ เราปรับด้านบนนี้ แต่สังเกตว่า ข้อเสียคืออะไรครับ ระยะเวลานั่นเองใช่ครับ ระยะเวลาเราก็ตัดต่อช้าลงนั่นเอง ดังนั้นการใช้คีย์ลัดใน Photoshop เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เราก็ควรที่จะฝึกใช้มันบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้คล่องตัวแล้วก็ตื่นตัวกับตัวโปรแกรมนั่นเอง แล้วเราได้ในเรื่องของระยะเวลานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ B Studio ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปพิเศษอะไรเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ